หลังจากที่เรารู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆที่แถมมากับเครื่อง Omnia แล้ว ทีนี้เรามาเริ่มต้นการใช้งานเครื่องด้วยการใส่แบตเตอรี่กันก่อนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะใส่แบตเตอรี่นะคะ ดิฉันขอแนะนำให้ใส่ storage card แล้วก็ sim card ก่อนค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เราสามารถที่จะใช้นิ้วโป้งดันเอาไว้ที่ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ดันลงข้างล่างค่ะ เพียงเท่านี้ก็เปิดได้แล้วเห็นไหมคะ ง่ายๆเองค่ะ ทีนี้ดิฉันจะเริ่มจากการใส่ storage card ก่อน ซึ่งอย่างที่เคยได้บอกไปแล้วนะคะว่า storage card นี้จะเก็บโปรแกรม Route 66 เอาไว้ให้ด้วย การ์ดนี้ก็จะเป็น micro SD ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดลงไปให้สุดค่ะ ต่อกันด้วย sim card ก็จะใส่เข้าไปให้ตรงกันกับมุมตรงนี้ค่ะ เสียบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันลงไปให้สุดเช่นกัน แล้วสุดท้ายก็จะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ สังเกตว่ามันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะคะ เราก็เสียบลงไปให้ตรงกันกับล็อก แบบนี้นะคะ แล้วก็กดด้านบนลงไปนิดหน่อย เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วละค่ะ ทีนี้เราก็มาปิดฝาโดยการครอบฝาเอาไว้หลวมๆก่อนนะคะ จากนั้นก็ดันขึ้นไปแบบนี้ฝาก็จะปิดสนิทแล้วละค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาต่อด้วยการคล้อง stylus เข้าไปกับตัวเครื่องค่ะ โดยวิธีการก็เปิดฝา stylus ก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็แหย่สายเข้าไปห้อยเอาไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าตัวเครื่องภายนอก มีปุ่มอะไรกันบ้าง เริ่มจากด้านบนนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องค่ะ ส่วนตรงข้างๆกันนี้ก็จะมีรูเล็กๆอยู่ ซึ่งเจ้ารูนี้ก็คือรู reset นั่นเองค่ะ ส่วนต่อมาด้านขวามือ ก็จะเป็นปุ่ม launcher ค่ะ ปุ่มนี้ แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มหรือว่าลดเสียงนั่นเอง แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นปุ่มที่ใช้เรียกโปรแกรม Photo Slide แล้วก็ต่อกันด้วยด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีไมค์อยู่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้ทางฝั่งซ้ายของตัวเครื่อง ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเปิดออกมาได้เป็นช่อง connector นั่นเอง ใช้สำหรับเสียบไม่ว่าจะเป็นสาย sync สายชาร์จ หรือแม้แต่เสียบหูฟังนะคะ แล้วก็บนนี้เนี่ยจะเป็นที่ห้อย stylus อย่างที่ได้ทำให้ดูไปแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้ดิฉันจะแนะนำวิธีการเสียบสาย connector กันนิดหน่อยนะคะ ยกตัวอย่างโดยการเสียบหูฟังค่ะ เราจะใช้ด้านที่มีสามเหลี่ยมสีเหลืองนี้นะคะ เสียบเข้าไปตรง connector แบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้เครื่องเราก็พร้อมที่จะให้เราเปิดเพื่อใช้งานแล้วละค่ะ ต้องขอย้ำอีกนิดนึงนะคะว่า ปุ่มทั้งหมดที่ได้แนะนำไปนี้ การทำงานเป็นในรูปแบบ default ที่ตัวเครื่องเขาตั้งมาให้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วบางปุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะไปตั้งค่าได้ในตัวโปรแกรมค่ะ